มันจะดีแค่ไหนคุณผู้ชมครับ ถ้าเราได้อยู่ในสถานที่ที่อยู่ใจกลางความสะดวกสบายทุกอย่างเลย ห่างเดอะมอลล์งามวงศ์วาน หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นครับ ใกล้ถนนใหญ่ ใกล้ทางด่วน มีรถไฟฟ้าให้เลือกใช้อีก สาม สาย โรงเรียน โรงพยาบาล มหาวิทยาลัย ทุกๆอย่างอยู่ใกล้แค่เอื้อมครับ ทำเลดีมากใช่ไหมครับ เพราะที่นี่คือซีนคอนโดครับ ไปดูกันเลย ใหญ่ไหมครับคุณผู้ชมครับ นี่ต้องบอกเลยนี่คือส่วนของหน้าห้องนะครับ ของไซส์ สามสิบห้าจุดห้า ครับ เป็น one bed extra ของที่นี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีนคอนโดค่ะ
ขอบคุณมากครับแหม
ใหญ่ไหมคะ
ใหญ่มากคุณอุ๊ครับ ผมต้องบอกเลยว่าชอบมาก
<laughs>
นี่คือความเป็น extra ของที่นี่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหดูสิครับคุณผู้ชมครับ นี่นี่คือสิ่งที่ผมรอคอยรู้ป่ะ เพราะว่าปกติแล้วคอนโดเข้ามาก็จะเป็นอะไร ห้องครัว
อ่าห้องใช่ห้องรับแขก
อ่ะถูกต้อง ซึ่งก็มีแต่ว่าเข้ามาแล้วตรงนี้มันเป็นความเป็น extra
ใช
ซึ่ง่ยังไงพื้นที่ตรงนี้คือเราให้จริงๆใช่ไหมฮะ
ให้จริงให้จริงค่ะ พื้นที่ตรงนี้อ่าอย่างถ้าคุณผู้ชายชอบเก็บรองเท้า
ครับ
โชว์ไปเลยค่ะ
นี่ไงไมเคิลจอร์แดน
เก็บได้เลยใช่
ทุกซีรีส์ครับ มีหมดนี่
ใช่นะคะ
สวยงามมากนะครับ นี่คือเป็นการบิวให้เป็นตัวอย่าง
ใช่ใช่ค่ะ
นะให้ดูเป็นตัวอย่างว่าเออมันเป็นแบบนี้ แต่แล้วแต่คุณเลยครับ นี่นักปั่นจักรยานกำลังอิน
ได้เลย
สบายเบอร์
จักรยานก็เก็บได้
วางกระเป๋าเดินทางตรงนี้ก็ได้
ได้ ได้ค่ะ จริงๆจักรยานสองคันได้นะคะ ดันขึ้นสูง
อ่า
คันหนึ่งอีกคันหนึ่งอยู่ด้านล่าง
เยี่ยมเลยชอบมากนะเดี๋ยวเราเข้ามาดูส่วนส่วนอื่นๆบ้างดีกว่า
ได้ค่ะ
เข้ามาตรงนี้แล้วคุณอุต้องบอกงี้ครับว่า ไม่คิดว่าจะเป็น สามสิบห้า จริงๆนะเพราะว่าเนี่ยดูสิห้องครัวก็มีอยู่ตรงนี้ นะครับตรงนี้ที่วาง
ตู้เย็น
ตู้เย็น
ใช่ค่ะเคาน์เตอร์ครัวเรามีให้
ให้อย่างนี้เลยป่ะ
ให้อย่างนี้เลยค่ะ
คือ
เซตนี้ให้ตามนี้เลย
นี่เลยใช่ไหมฮะและตรงนี้ก็ได้แบบนี้
ใช่ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ
โอ้ดีมากเลยดูสินี่ มีชั้นมีอะไรโอเคเรียบร้อย
เก็บได้ค่อนข้างเยอะค่ะ
ส่วนด้านนี้ก็คือเป็นไงฮะ
ด้านนี้มีให้เหมือนกันโต๊ะทานอาหารอเนกประสงค์นะคะตรงนี้ไม่ใช้พับเก็บได้พื้นที่ใช้สอยห้องเพิ่มมากขึ้นค่ะ
พื้น ครับ เยี่ยมมากเยี่ยมมากเลยโอเคแล้วโซฟาครับ
โซฟาไม่มีให้นะคะหลักๆเลยเราให้เป็น
โอ้
built-in ในส่วนของตัวระเบียงตามนี้เลยนะคะ วางเครื่องซักผ้าได้ในส่วนของแอร์เราวางในส่วนของคอยล์ร้อนคอมเพรสเซอร์เนี่ยออกด้านนอก
ครับ
เพื่อที่ว่าเวลาเราตากผ้า
อืม ครับ
ความร้อนจะได้ไม่เป่าเรา
เยี่ยมเลยครับก็ถือว่าเป็นมันครบหมดนะ
ใช่ค่ะ
ครัวที่ซักล้างเองเอ่ยหรือว่าจะเป็นที่ผ่อนคลายของเราทีวีใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงยังได้เลย
ใช่ ได้ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ไม่มีปัญหา
แล้วออกสามารถเอาไป take view ได้
ใช่
ไปดูห้องนอนบ้างดีกว่า
ได้เชิญค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่
เตียง ห้า ฟุตที่โครงการให้นะคะแอร์สองเครื่องเลยค่ะห้องนอนหนึ่งนะคะ
โอ้ ให้แอร์สองเครื่อง
ห้องรับแขกอีกหนึ่งตู้เสื้อผ้าตามนี้เลยค่ะ built-in ตามนี้เลยนะคะ ในส่วนของห้องน้ำโครงการให้ตามนี้เลยนะคะ ทั้งกระเบื้องสีนี้
ครับ อืม
โมเสสตามนี้ค่ะ สุขภัณฑ์คอตโต้ตามนี้เหมือนกัน
เยี่ยม
นะคะ
แต่นี่เราก็ไม่ได้มีแค่แบบเดียวถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เรามีกี่แบบจริงๆแล้ว
โครงการเรามีสี่ type สี่แบบ
ครับ
นะคะเรามี ยี่สิบแปดจุดห้า นะคะสามสิบห้า
อืม โอเค
สามสิบห้าจุดห้า สาม type นี้เป็น one bed หมดเลย
อ่า โอเค
นะคะ ส่วนอีก type หนึ่งเป็น two bed ค่ะ สี่สิบหก ตารางเมตร
สุดยอดมาก จำนวนยูนิตทั้งหมดของโครงการ
ทั้งหมดนะคะ เจ็ดสิบเจ็ด ยูนิต
อืม
นะคะ ถ้าลูกค้าชอบความเป็นส่วนตัว
อืม
แนะนำเลยค่ะ โครงการเราต่อฟลอร์
อ่า
สิบเอ็ด ห้องเท่านั้น
และส่วนกลางครับ
สระว่ายน้ำมีให้
โอเค
นะคะ ฟิตเนสมีให้
อืม
ส่วนกลางอาลิฟต์อูนำเสนอเลย ตึกนี้ low rise แปด ชั้น เราให้ลิฟต์ถึง สอง ตัว
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ถึงเวลากับราคาที่เรารอคอยกันมากๆ ราคาของที่นี่เท่าไหร่ครับ
อูแจ้งเป็นราคาเริ่มต้นนะคะ
โอเค
หนึ่งจุดเก้า เท่านั้นค่ะ
หนึ่งจุดเก้า ล้าน
ใช่
ก็คือ ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดจุดห้า
จุดห้า เอาห้องนี้ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ใช่ค่ะ ห้องนี้ประมาณสองล้านสาม
สองล้านสามเอง
เริ่มต้น ใช่
เอาห้องใหญ่สุดประมาณเท่าไหร่ฮะ
สี่สิบหก ตารางเมตร two bed เริ่มต้น สามล้านหนึ่ง
สามล้านหนึ่งนะครับ
เหลือสาม ห้องเท่านั้นค่ะ
รีบกันหน่อยแล้วกัน สามห้องเท่านั้น
ใช่ค่ะ
นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณคุณอุ๊มากๆเลยนะครับ
ค่ะ
ที่พามาดูห้องสวยๆ และก็อยู่ใกล้กับทุกสิ่งอย่างจริงๆนะครับ
ใช่
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ คุณแอนดี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ นี่คือซีนคอนโดครับ